สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับที่นี่ Impact เมืองทองธานีวันนี้นะครับจะพาไปเช็คหมดเปลือกทั้งหมด แปด รุ่นเป็นรถยนต์และก็จักรยานยนต์นั่นเองครับ
ส่วนจะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวตามเราสองคนเข้าไปข้างในเลยครับ
ครับ
เช็คหมดเปลือก บี วาย ดี Seal นะครับ รุ่น Performance Dual Motor ทำความเร็วสูง หนึ่งร้อยสามจุดแปด วินาที รูปทรงสวยงามมาก ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ ขนาดล้อเนี่ยขนาดใหญ่ถึง สิบเก้า นิ้วนะครับ รุ่นนี้จะมีการ์ดแตะที่กระจกข้างสำหรับเปิดล็อกได้ด้วย มือเปิดประตูเป็นแบบซ่อนนะครับ หลังคาเป็น Panoramic Roof ทั้งอันไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วก็เล่นเป็นเส้นยาวจากอีกข้างหนึ่งไปจรดอีกข้างหนึ่งสวยงามจริงๆนะครับ ภายในดีไซน์เป็นรถสปอร์ต เมื่อเปิดประตูปุ๊บ เบาะถอยหลังเป็นแบบ Welcome Seat นะ แล้วก็จะเลื่อนกลับมาให้พวงมาลัย multifunction ควบคุมทุกอย่างนะครับ หน้าจอสำหรับคนขับ สิบจุดสองห้า นิ้ว จอนี้เป็นจอแบบหมุนได้หมุนไปหมุนมานะครับ ขนาดจออยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ตัวชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมี สอง อันเลยนะ ซ้ายขวาสามารถชาร์จได้ไม่ต้องแย่งกัน ปุ่มเกียร์เป็นแบบไฟฟ้าเป็นคริสตัลนะ แล้วก็มีปุ่มสั่งการต่างๆ มากมายตรงนี้ เครื่องเสียงเป็น Dyna Audio รอบคัน เบาะทรงกระชับนั่งสบายดีครับสำหรับขุมพลังมอเตอร์คู่นะครับของรุ่นนี้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่น Performance เนี่ยกำลังสูงสุดรวมแล้วเนี่ยห้าร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ถึงบอกว่าศูนย์ หนึ่งร้อยเนี่ยใช้เวลาแค่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ และสามารถจะวิ่งในระยะทางสูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ส่วนช่วงล่างครับเป็นอิสระ สี่ ล้อนะครับ ด้านหน้าเป็น Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi-Link นะครับ เกาะถนนครับ แต่คันนี้จะเน้นไปทางนุ่มนวลเป็นหลักฟีเจอร์เด่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันนะครับ และ Stop and Go คือจุดหยุดนิ่ง สำหรับราคา บี วาย ดี Seal รุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น Dynamic Rear Wheel Drive นะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รุ่นพรีเมียมคือรุ่นกลางขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Performance ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนฟรี home charger ฟรีบำรุงรักษา แปด ปี ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สำหรับ บี วาย ดี Seal นะครับ เป็นรถที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการความดีไซน์สวยเทคโนโลยีโดดเด่น และก็สมรรถนะที่ค่อนข้างสูงในราคาที่เหมาะสมนะครับ ใครสนใจก็ไปเลือกดูได้นะครับ มี สาม รุ่นย่อยเลือกตามความชอบได้เลยครับ และนี่คือ Yaris Cross นะครับ มีความสูงใต้ท้อง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ก็คือไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี จะสังเกตว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวสไตล์แบบ cross country หรือการยกสูงแบบ เอส ยู วี แท้ๆ แต่อยู่ในร่าง Yaris ครับ ล้ออย่างที่บอกเป็น สิบแปด นิ้วเป็นสี two-tone ซึ่งเป็นลายค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมหรูหรา หลังคาจะมี rack หลังคาเล็กๆมาให้ด้วยสำหรับเอาไว้เกาะสำหรับเราจะใส่พวก roof rack ต่างๆได้นะครับ มาด้านหลังจะเห็นว่าทรงเนี่ยดูเหมือนคันเล็กนะ แต่จริงๆเขาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ จริงๆตัวนี้มี kick sensor ด้วย แต่ว่าผมไม่ได้มีกุญแจอยู่ในมือก็เลยต้องกดเอา พื้นที่ใหญ่มาก สำหรับภายในนะครับดีไซน์ก็เป็นรถครอบครัวจริงๆ มีฟังก์ชัน แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเทคโนโลยีเยอะ หน้าจอคนขับ เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็จอสัมผัสตรงกลางขนาด สิบ นิ้ว ตัวนี้เครื่องเสียงเนี่ยให้ลำโพง Pioneer มา หก จุดด้วย ความสะดวกสบายอื่นๆ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไร้สายได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น Wireless Charge ชาร์จโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องใช้สาย ถัดมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็เบาะคนขับปรับไฟฟ้าสำหรับ Yaris Cross นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ด้วย ซึ่งตัวนี้ทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองประหยัดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ที่สำคัญตัวนี้นะ มีช่วงล่างที่ค่อนข้างที่จะให้ความ comfort แล้วก็เกาะถนนในระดับหนึ่งก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ ฟีเจอร์เด่นๆนะครับก็มีกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เลือกปรับมุมมองได้ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน All Speed ด้วย Toyota Yaris Cross ครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือรุ่น เอช อี วี Smart ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอช อี วี Premium ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น เอช อี วี Premium Luxury นะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อมรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยสำหรับ Toyota Yaris Cross ใหม่นะครับ ผมรู้สึกว่ามีความเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่านะครับทั้งเรื่องของราคา เรื่องของสมรรถนะ และเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆ รอบคันเนี่ยเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ก็ย่อมได้นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่คุณต้องจ่ายไปแน่นอนครับ และนี่คือ All New Isuzu D-Max รุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้คือเป็นรุ่น Highlander ขับ สอง ยกสูง กระจังหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ จะดูหรูหราพรีเมียมมากขึ้น ถูกหลัก Aerodynamic นะครับ ไฟหน้าก็ดีไซน์ใหม่ สวยขึ้นแล้วก็ทันสมัยขึ้น แล้วก็เป็น Full แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็ช่องตรงนี้ไม่ได้ทำเล่น ๆ นะ มีรูสำหรับระบายอากาศเข้าไปได้ด้วย ล้อเป็นอลลอย สิบแปด นิ้ว ลายใหม่นะครับ สลับสีดำและสีโครเมียมเงา ถัดมาข้างหลังนะครับ ตัวกระบะก็แน่นอนครับ ขนของได้อเนกประสงค์ได้ แข็งแรงทนทาน นั่งได้นะครับ รับน้ำหนักได้ดีสำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า Highlander มีให้เลือกถึง สอง เครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ก็เลือกตามความชอบได้ ภายในนะครับต้องบอกว่าเขาก็ยังคงความเป็นอีซูซุดั้งเดิม จอเป็นจอสี ซึ่งดูแล้วสวยงามทีเดียว แล้วก็แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ได้มากมาย แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction และรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมี Paddle Shift มาให้ด้วย เอาไว้เปลี่ยนเกียร์มันๆได้นะ หน้าจอตรงกลางก็มีการดีไซน์ใหม่เป็น built-in สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ตัววัสดุเบาะเป็นแบบระบายอากาศแบบ Cool Max นะครับ ระบายอากาศได้ดี สัมผัสนุ่มมากจริงๆ ฟีเจอร์ความปลอดภัยนะครับ เป็นระบบ ADAS นะครับ แล้วก็เป็นกล้องสเตอริโอหรือกล้องคู่นะครับสำหรับตรวจจับวัตถุได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มุมกว้างมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามความเร็วคันหน้าหรือแปรผันนั่นเอง มีระบบรอบคันครบทุกอย่างนะครับ เรียกว่าคันนี้คุ้มที่สุดเลยสำหรับราคานะครับในรุ่น Highlander เนี่ย ถ้าเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร M เนี่ยเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ แล้วก็เป็นรุ่น M เกียร์ออโต้เหมือนกันราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท สำหรับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสำหรับ Isuzu นะครับนั่นคือดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยในงาน Motor Expo เนี่ยแล้วก็มันเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการรถที่ขับขี่สะดวกสบายในการเดินทาง มีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์คุ้มค่า ใครสนใจมาดูที่บูธ Isuzu ได้นะครับ และนี่ก็คือ Honda City Hatchback นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร Turbo รุ่น อาร์ เอส นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาเบ็ดเสร็จแล้ว คันนี้มีความพิเศษก็คือสีใหม่ครับ มาสีใหม่นั่นก็คือสี Premium Sunlight White Pearl เป็นสีเฉดเดียวกับที่อยู่ใน เอช อาร์ วี นั่นเอง ภายนอกนะครับ โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ซึ่งเป็น Full ทั้งไฟสูงไฟต่ำพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันหรือ ดี อาร์ แอล ล้อเป็นล้อลมดำสีดำขนาด สิบหก นิ้ว สปอร์ตเลยครับเท่ และพอเป็นรุ่น อาร์ เอส เขาก็จะมี trim ดำมาให้ในรอบๆคันด้วย อย่างเช่นกระจกข้างสีดำนะหูดำหูดำนะเสาอากาศครีบฉลามเป็นสีดำนะครับ ส่วนท้ายแน่นอนครับ เป็นส่วนของรถแฮชแบ็กก็จะเป็นท้ายตัดนิดๆ แล้วก็มีการตกแต่งด้านข้างเป็นสีดำเหมือนกันด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กด้านล่างก็จะมีเป็นกันชนพร้อมกับการตกแต่งแบบคล้ายๆ diffuser แล้วก็มีเป็นลายแบบคาร์บอนไฟเบอร์หรือ Kevlar นั่นเองนะครับ ท้ายแฮชแบ็กก็ต้องมีพื้นที่แบบรถที่อเนกประสงค์นะครับ เปิดมาเหมือนจะแคบแต่จริงๆก็กว้างอยู่นะ เมื่อพับเบาะไปนี่ยิ่งกว้างเลยสามารถจะขนเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยนะรุ่นนี้ และอย่างที่บอกว่าคันนี้มีความกว้างใกล้เคียงกับในรุ่น Jazz จี เค เลย ภายในเน้นโทนสีดำแดงนะครับ ซึ่งเป็นการตกแต่งสไตล์แบบรถรุ่น อาร์ เอส นะครับ ก็คือการเดินด้ายสีแดงตามขอบเบาะต่างๆ เบาะเนี่ยจะโดดเด่นกว่ารุ่นธรรมดาตรงที่ว่าเขาจะสลับสีแดงที่ขลิบด้านข้างๆเบาะด้วย แล้วก็เป็นผ้าสลับกับหนังแบบหนังกลับนะ เป็นแบบเหมือนสักหลากแล้วก็มายีนิดนึงนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเขาก็จะมีเดินด้ายแดงนะ แล้วก็จะมีความกระชับมือ และที่สำคัญก็จะมีนี่ด้วย Paddle Shift มาให้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีจอขนาด แปด นิ้ว ถือว่าเป็นจอสัมผัสที่เชื่อมต่อการใช้งานได้หลากหลายกับสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ขุมพลังคันนี้เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ แม้จะเป็นเครื่องยนต์แค่ สาม สูบ แต่มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และคันนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลือง อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว และสำหรับช่วงล่างคันนี้ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut และด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว Honda City Hatchback อาร์ เอส Turbo ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษใน Motor Expo ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care ฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร และสำหรับ Honda City Hatchback นะครับเหมาะกับใคร คันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ต้องการสมรรถนะ ต้องการการขับขี่ที่มีความอเนกประสงค์ของตัวรถที่เป็นแฮชแบ็กปรับเปลี่ยนเบาะได้ ในราคาที่ไม่แรงจนเกินไปและที่สำคัญนะครับ คันนี้มีความประหยัดน้ำมันเทียบเท่ากับรถอีโคคาร์รุ่นธรรมดาทั่วไป แต่ให้ความแรงความมันในการขับขี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับครอบครัวที่ต้องการความมันและความคุ้มค่า
มาที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ เช็คหมดเปลือกกับรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในงานนี้ อี คิว อี สามห้าศูนย์ นั่นเอง หลายคนบอกว่าอาจจะเห็นรุ่นท็อปไปแล้ว นี่คือรุ่นเริ่มต้นที่มาเติมเต็มนะครับสำหรับใครที่อยากได้ราคาสวยๆสำหรับ อี คิว อี สามห้าศูนย์ Electric Art รุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท รายละเอียดมีอะไรกันบ้างสำหรับ อี วี เอส ยู วี คันนี้นะครับ ตามมาเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็จะเหมือน อี คิว อี สามห้าศูนย์ ในอีก สอง รุ่นย่อยนะครับ แต่ว่าเขาจะเอาเฉพาะออปชันที่มันจำเป็นจริงๆ อาจจะไม่มีหลังคา panoramic นะครับ คร่าวๆครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับทำความเร็ว ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย หกจุดหก วินาทีเท่านั้น body ขนาดนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ แมติก เอส ยู วี รุ่น Electric Art แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบแรงดันสูงนะครับ สามร้อยเก้าสิบหก โวลต์แบบลิเธียมไอออน มีความจุมากถึง แปดสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับ ช่วยให้สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งครับ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ รองรับการชาร์จไฟแบบกระแสตรง ดี ซี ชาร์จ นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จจาก สิบ ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สามสิบสอง นาทีเท่านั้นเองครับ ส่วนการชาร์จแบบกระแสสลับหรือว่า เอ ซี ชาร์จ เนี่ยรองรับสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จ ศูนย์ ไปเต็มเลยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้า ชั่วโมง สามสิบ นาที ภายในยังคงความหรูหราเหมือน อี คิว อี ทุกรุ่นทุกประการนะครับ วัสดุต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะค่อนข้างจะมินิมอลนะ ช่องต่างๆก็ซ่อนดูเรียบหรู ภายในคุมโทนสีดำนะฮะ พวงมาลัยก็กระชับหรูหราด้วยวัสดุโครมแบบซาติน คือมันจะไม่ถึงกับ glossy เงามาก แล้วก็จะไม่ด้านมาก มันก็กำลังดีนะครับ จอตรงกลางขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นภาษาไทยนะ มันทำให้การสื่อสารระหว่างเรากับตัวรถเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น เรื่องของการขับเคลื่อนนะฮะ คันนี้ไม่ต้องห่วง มอเตอร์เนี่ยมันสองตัวคือหน้ากับหลังอยู่ที่เพลาหน้ากับเพลาหลังนะครับ มันก็ทำให้กำลังทุกอย่างเนี่ยมันไปพร้อมๆกันได้แบบ smooth เลยนะครับ เอาละครับ รถคันนี้เหมาะใคร อี คิว อี สามห้าศูนย์ Electric Art เริ่มต้น สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ผมว่ามันเหมาะคนที่อยากได้ เอส ยู วี อี วี ที่เป็นแบรนด์ Mercedes-Benz แล้วก็ไม่ต้องการอะไรที่มันมากมาย ต้องการหลักๆที่เพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็มีความหรูหราที่แบบมันโอเคอะบางคนก็ไม่ได้ต้องการหลังคาแบบ panoramic หรืออะไรที่มันอาจจะดูไม่จำเป็นหรือนานๆเปิดที หรือว่าจริงๆก็ไม่ได้ไม่ต้องการแสงแดดจากประเทศไทยสักเท่าไหร่ ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจ่ายในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือรุ่นเริ่มต้นที่น่าใช้มากๆสำหรับ เอส ยู วี อี วี จาก Mercedes-Benz นะครับ เช็คหมดเปลือกกับ Honda Accord อี เอช อี วี รุ่นใหม่ล่าสุด เริ่มจากดีไซน์การออกแบบนะครับ ครั้งนี้ Honda Accord เน้นความเป็นสปอร์ตเต็มที่นะฮะ สังเกตได้จากลายเส้นด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ดูมันมีความเป็น sleeky แล้วก็มีความพริ้วไหวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีหลังคา panoramic นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความหรูหรานะครับ ภายในสีดำให้อารมณ์สปอร์ต อันนี้คือซีดานตัวท็อปของ Honda ในบ้านเรานะครับ เป็น flagship ซีดาน มีกลิ่นอายที่มันแตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างจะชัดเจนมาก ๆ นะครับ กลายเป็น Accord รุ่นนี้เนี่ยมีความเป็นสปอร์ต แต่ก็ยังมีความหรู แล้วก็ความเรียบง่าย ตำแหน่งต่าง ๆ ในอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น Wireless Charge ช่องพอร์ตต่าง ๆ ที่เป็น Type C นะครับ รวมไปถึง Air Digital เนี่ย แล้วรุ่นนี้ อี เอช อี วี เนี่ยมีปุ่มกด อี วี Mode ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเลือกที่จะขับเคลื่อนรถคันนี้ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ แล้วนี่คือพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับ ใส่ของน่าจะได้เยอะมากกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ หรือว่าถุงก๊อฟเนี่ยการออกแบบไฟท้ายอย่างที่เห็นนะฮะเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นบาร์ไทยละจากมุมซ้ายไปยังมุมขวานะครับ ในส่วนของหน้าตาเครื่องยนต์ อี เอช อี วี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับเราเป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะครับคุณได้ความประหยัดจากระบบไฮบริดในตัวเลขที่เคลมไว้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และที่สำคัญคือไม่ต้องห่วงเรื่องการชาร์จไฟไปไหนได้ทั่วไทยไปเที่ยวโดยที่ไม่ต้องคำนวณว่าฉันจะต้องแวะชาร์จที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่านี่คือเครื่องยนต์ อี เอช อี วี ที่สามารถใช้ได้ทั้งน้ำมัน แล้วก็มีระบบไฮบริดไปในตัวทำให้คุณสบายใจในการใช้งาน และก็มีความประหยัดไปด้วยสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Honda Accord นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนั่นเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ว่าก็ได้เครื่องยนต์ อี เอช อี วี ได้ Honda Sensing ครบถ้วนหมดนะครับ ที่สำคัญช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วย จองรถตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษ รวมไปถึงสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย ใครที่อยากรู้รายละเอียดนะครับ เข้ามาชมกันได้ เข้ามาสอบถามกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับหรือแวะไปที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศใกล้บ้านครับ สวัสดีครับ มาเช็คหมดเปลือกกันอีกครั้งนะครับ กับที่นี่ครับบูธยามาฮ่ากับรุ่นล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดตัวในงาน Yamaha พี จี วัน นั่นเองนะครับ ใครที่มางานนี้จะเห็น พี จี วัน เป็นพระเอกของบูธ Yamaha มีครบทุกสี แล้วก็มีความหลากหลายสไตล์นะฮะให้ได้ดูกันนะว่าใครชอบสีไหน สไตล์แบบไหนสำหรับ พี จี วัน พี จี วัน เป็นรถคลาสเล็กรุ่นล่าสุดของ Yamaha พื้นฐานเนี่ยมันมาจาก Yamaha Finn ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการใช้งานเนี่ยหายห่วงแน่นอน เพราะว่ามีฟินเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอุปกรณ์การ service ต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ ที่สำคัญคือมันมีความหล่อมากกว่าเดิม มันเป็นสไตล์ที่เรียกว่าเหมือนเอาไว้ขี่เล่นอะเอาไว้ขี่ลุยด้วย ground clearance ผมบอกเลยนะ ระยะห่างระหว่างใต้ท้องจนถึงพื้นเนี่ยมันสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถขี่ผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ง่ายกว่าที่เคย เพราะเทียบกับรถคลาสเล็กด้วยกันเนี่ยมันน่าจะสูงที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าส่วนตัวขี่มาเวลาเข้าป่าหรือว่าอะไรเนี่ยใต้ท้องแทบจะไม่มีการโดนอุปสรรคกิ่งไม้หรือว่าแนวหินอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันสูงมาก อันนี้เป็นข้อดีของ พี จี วัน นอกเหนือไปจาก look แล้วเนี่ยนะฮะก็คือยางขนาด สิบหก นิ้วเนี่ยมันเป็นลาย block pattern แบบนี้เนี่ยมันเป็นดอกโอ้โห ออกแนว Scramble เก๋ๆนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไปเปลี่ยนชุดท่อใหม่แต่งแล้วก็ท่อมาวางขึ้นข้างบนให้มันเป็น Scramble เลยอะด้วยล้อซี่ลวดเนี่ยมันขี่สบายนุ่ม และที่สำคัญคือแฮนด์มันยกเนี่ยเวลาเรานั่งแล้วเนี่ยองศาต่างๆเนี่ยผมว่ามันมันโอเคมันไม่เมื่อยเลยดูจากท่าวางตำแหน่งของมือนะครับรวมไปถึงหัวเข่าเนี่ยนะครับมันก็สบายๆแล้วที่สำคัญคือเบาะเนี่ยมันสามารถย้ายท่าขี่ได้ค่อนข้างจะอิสระมีเบาะท้ายด้วยเผื่อคนซ้อนนะครับจอก็เป็นอนาล็อกเรียบง่าย แต่ว่าชัดเจนเกียร์วนไม่ต้องห่วงครับเราก็คุ้นดีอยู่แล้วมันสบายง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นรถคลาสเล็กที่เอาไว้ลุยเอาไว้แต่งแบบไม่ต้องคิดมากอะ่ะด้วยราคา หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ผมว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็ดูแลง่าย ขี่สนุกแต่งได้หลากหลาย ที่สำคัญเขาเหมือนจะมีโปรโมชั่นสำหรับใครที่จองร้อยคันแรกได้ส่วนลดในเรื่องของแพ็กเกจชุดแต่งด้วยนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นรถที่จะต่อยอดในการทำให้มันสวยงามในสไตล์ไหนของคุณเองได้เยอะมากๆ อันนี้คือรุ่นล่าสุดของ Yamaha ในบูธ Motor Expo ครั้งนี้ Yamaha พี จี วัน สวัสดีครับ ผมอยู่ที่บูธ Honda นะครับ ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Honda เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย อาจจะดูคุ้นตานะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือการปรับจาก ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มาเป็น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย มีความแตกต่างจากเดิมยังไง คือผมว่ามันมันเปลี่ยนลุคใหม่ เครื่องยนต์ Engine ขุมพลังเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่าเขาได้รับการ mapping ใหม่นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือชุดสีข้างนอกเนี่ยมันเปลี่ยนสไตล์ไปเลย มันทำให้อารมณ์แล้วก็ลุคต่างๆ ที่เป็น Big Bike Adventure เดิมๆ อย่าง ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ ก็ดูทันสมัยโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น จริงๆ ไม่ใช่แค่ชุดสีใหม่ที่ได้รับการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายหรือสติกเกอร์ลายต่างๆนะฮะทั้งหมดเนี่ยมี สาม สีคือขาวแดงแล้วก็ดำนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เรียกว่าสูสีราคาแทบจะไม่เปลี่ยนไปจากตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ เดิมเลยนะครับ แต่ว่าได้ความโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือมันเหมือนเป็นซีรีส์ใหม่นั่นเอง เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี สอง ดวงเรียกว่าแบบทันสมัยละ ดูแบบ modern มากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญคือจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วเนี่ย มันเป็นจอสีอะผมว่ามันมันโอเคในขณะที่ราคาแทบจะไม่ขยับนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ แล้วก็มีปุ่มที่เป็น traction control นะครับ ให้เราควบคุมเวลาที่เราไปขี่ออกทริปเดินทางไปเจอเส้นทางที่อาจจะลื่นหรืออะไรเนี่ย การได้ปรับปุ่ม traction control เองเนี่ย มันก็ทำให้การขี่แนว adventure เนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร ผมว่าด้วยราคา สองแสน ต้นเนี่ย รถรุ่นนี้มันเหมาะกับคนที่จะเริ่มเข้ามาสู่การขี่บิ๊กไบค์ในแนว adventure คือเป็นโมเดล entry ที่เหมาะทุกวัย ทุก skill ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ขี่ออกทริปพูดง่ายคือมันน่าจะเป็นคันเดียวแบบ all round ไปไหนก็ได้นะครับขุมพลังขนาดกำลังดีทุกอย่างเนี่ยลงตัวหมดไม่ว่าจะเป็นราคาในเรื่องของกำลัง มันไม่ทำให้เราเป็นภาระมากเกินไป แล้วก็การ control รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะระบบ safety ต่างๆเนี่ยมันเหมาะสมกับทุกวัยทุก skill จาก EICMA ไม่กี่เดือนสู่งาน Motor Expo นะครับพร้อมให้คนไทยเป็นเจ้าของเจ้า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ได้ทันทีนะครับ ใครที่มางานนี้จองวันนี้มีโอกาสขี่ก่อนหล่อก่อน
เป็นไงบ้างครับกับรถทั้ง แปด รุ่นที่ได้รับชมไปใครสนใจมาสัมผัสคันจริงได้ที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์พิเศษจากเช็คราคาของพวกเรานะครับ ได้ทุกช่องทางเลยครับ